สวัสดีค่ะมาพบกับช่องกายภาพบำบัดง่ายๆแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็คือ คนไข้นะคะส่งข้อความเข้ามาปรึกษาทางเพจกายภาพบำบัดง่ายๆนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ประมาณเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็ได้ให้คำแนะนำไปในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องเท้าจิกนะคะ แล้วก็ส่ง คลิปกลับมาให้เราชมนะคะ เมื่อไม่นานประมาณเดือนที่แล้วนะคะ ก็ ปรากฏว่า คนไข้ดีขึ้นมากมากเลยนะคะ แล้วก็จะมาแชร์นะคะ กรณีศึกษาซึ่ง คุณพี่ท่านนี้ก็เอาคำแนะนำนะคะ ไปปฏิบัติตัว แล้วก็รู้สึกว่าการทำงานของร่างกายดีขึ้น ก็เลยอยากจะมาแชร์ เป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยนะคะ
สวัสดีจ้า
ก่อนอื่นนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคุณพี่ท่านนี้นะคะที่
กะ เดือนนี้เดือนธันวาเนาะ กะประมาณ 7 เดือนแล้ว
ให้คลิปเรามาเป็นวิทยาทานนะคะสำหรับ
มื้อนี้ก็มาอัปเดตเจ้าของ ลองย่างเบิ่งว่า โอเคบ่
คนทั่วไปที่มีปัญหาในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ
เนาะ
แล้วก็มีปัญหาก็คือเท้าจิกนะคะ แล้วก็เดินก็จะเป็นท่าลักษณะนี้ก็คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็ได้สอบถามแล้วก็ขออนุญาตแล้วนะคะ ก็คือว่า คุณพี่ท่านนี้นะคะ อายุ 39 ปีนะคะ ก็มีปัญหาก็คือเป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกนะคะ ก่อนหน้านี้มีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคความดันนะคะ แล้วก็คลิปที่ถ่ายมานี้นะคะ ก็คือได้รับการฝึกการทำกายภาพบำบัดการฝึกนั่งฝึกยืนฝึกเดินนะคะ จน เริ่มเดิน เรียกได้ว่าเริ่มมั่นใจขึ้นนะคะ ก็คือผ่านจากการเป็นมาแล้วก็คือ 7 เดือนนะคะ 7 เดือน แล้วก็ได้มาขอคำแนะนำที่เพจกายภาพบำบัดง่ายๆของเรานะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้เดินได้ดีขึ้นสวยขึ้นก็ได้รับคำแนะนำไปนะคะ อันดับแรกที่ให้คำแนะนำไปก็คือว่า ก็ ต้องมีการยืดนะคะ ยืดที่เป็นลักษณะการยืดแบบนานนะคะ ยืดเป็นแบบนาน เพราะว่าลักษณะการเดินแบบนี้เขาเรียกว่าการเดินแบบยักษ์สะโพกหรือว่า hip hiking นะคะ จะเป็นการเดินแบบยักษ์สะโพกและการเป็นการเหวี่ยงขาที่ไม่มีการงอเข่างอสะโพกนะคะ ซึ่งลักษณะนี้ก็คือเกิดจากกล้ามเนื้อขานะคะที่มันอ่อนแรงนะคะ ต้นขาด้านหน้าอ่อนแรงนะคะ แล้วก็ การเดินที่ ขาด้านนอกเนี่ยมันอ่อนแรง แล้วก็ขาด้านในมันตึงนะคะ คือด้านในมันตึงมันก็เลยบิดเข้าด้านในเห็นไหมคะ มันตึงเนาะ ก็จะทำให้เท้าเนี่ยนะคะมันบิดเข้าด้านใน มันก็จะเดินไม่ค่อยสวยนะคะ ซึ่งลักษณะนี้นะคะ คนไข้ต้องได้รับการยืด กล้ามเนื้อนะคะ จนมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตึงแล้ว แล้วก็ฝึกกำลังกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ถามว่าความยากมันยากมากไหม มันไม่ได้ยากมาก แต่มันอยู่ที่ความตั้งใจแล้วก็ความพยายามอดทนนะคะ เพราะว่า บอกตรงๆเลยว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเป็นการฝึกที่ต้องใช้ระยะเวลานานมากนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยก็คือมาพบนักกายภาพเนาะ อาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งมันนานเนาะกว่าจะมาเจอเราอีกทีหนึ่งก็คือจะมารอให้นักกายภาพบำบัดแนะนำแล้วก็ พาทำอย่างเดียวเนี่ยก็คือไม่พอนะคะก็คือต้องเอาความรู้ไปแล้วก็ไปทำที่บ้านนะคะซึ่งคุณพี่ท่านนี้ไม่ได้มาพบนักกายภาพบำบัดนะคะแต่ว่าได้รับคำแนะนำในเพจไปแล้วก็ไปทำนะคะก็คือ1ให้เหยียบกะลามะพร้าวอันที่2 ก็คือให้ยืดกล้ามเนื้อน่องนะคะโดยใช้ไม้ยืดหรือว่าแท่นยืดก็ได้นะคะยืดจนรู้สึกว่าอ่อนนิ่มแล้ว
มันบ่แห้งเดะ ตอนเขาเฮ็ดบ่แห้ง
ก็
ก็ฝึกกำลังกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า
ย่างฮอดนี่
นะคะแล้วก็ฝึกเดินนะคะ
การย่างเป็นจั่งใดคะดีบ่ดีขึ้นบ่
ให้ เดินที่มี pattern ที่ถูกต้องก็คือมีการงอเข่างอสะโพกเปิดส้นเท้านะคะ
มือก็โอเคขึ้น ออกกำลังกายก็โอเคจับยิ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 บได้
แล้วก็
ก็ขอขอบคุณ
หลังจากนั้นนะคะผ่านมานะคะผ่านมาจากธันวาปีที่แล้วแล้วก็
ภายใน7 เดือนนี้ของเดือนธันวาขอให้แข็งแรงดีขึ้นไปเรื่อยๆเด้อสาธุ
ส่ งคลิปเข้ามาใหม่ก็คือเดือนที่แล้วนะคะก็ผ่านไปประมาณ 5-6 เดือนการเดินก็คือเปลี่ยนไปก็จะเห็นการเดินแบบงอเข่างอสะโพกแล้วก็ถ้าเราดูลักษณะจริงๆก็คือขาของพี่ เขานะคะก็คือจะมีลักษณะที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะถ้าดูจากคลิปแรก ขาจะฝั่งด้านหนึ่งก็คือจะลีบมากฝั่งที่อ่อนแรงนะคะลีบมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งอย่างชัดเจนแต่ถ้าคลิปนี้เราก็จะดูว่าขากล้ามเนื้อเขาก็ฟูขึ้นแล้วก็มีการงอเข่างอสะโพกแต่ก็จะเหลือการ
ไงวะ
เท้าจิกบิดเข้าด้านในอยู่ก็คงต้องแก้กันต่อไปนะคะซึ่งการฝึกหลังจากที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะคะก็คือสำคัญมากก็คือ6เดือนถึง1ปีแรกนะคะโดยเฉพาะ6เดือนแรกต้องฝึกเลยนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อฝึกอะไรที่ทำไม่ได้นะคะต้องฝึกใหม่ก็คือถ้าเดินไม่ได้ก็ต้องฝึกเดินนะคะก็จะทำให้ สามารถทำได้นะคะถ้าอย่างนี้คือพี่เขาก็แฮปปี้ขึ้นมากเห็นไหมคะก็ยิ้มเลยนะคะก็ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ส่งคลิปดีๆมาให้เราแล้วก็ให้เรามาแชร์กับ
โอเค
คนป่วยคนอื่นๆด้วยนะคะเอาความรู้ไปใช้นะคะขอให้หายไวๆนะคะแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืม กด Subscribe ให้ช่องกายภาพบำบัดง่ายๆด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ